ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นฝันว่าเห็นเลขอยู่ต้นไม้ตัวสีแดงนะคะ มีเลข563กับ02นะคะ593เป็นตัวกันนะคะ เลขออก202นะคะ แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้คลิปแรกเพิ่นฝันว่ารถป้ายแดงมาบ้านเพิ่นนะคะ รถป้ายแดงนะคะ รถป้ายแดงสองคันมาบ้านเพิ่นก็เป็นเลข079นะคะคันหนึ่งคันหนึ่งเป็น543นะคะ แต่ว่าโตเพิ่นมักชอบ53นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปนาไปหาปลาได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้ง แล้วก็ไปเห็นเลขขึ้นอยู่ต้นไม้ต้นเก่านะคะ ต้นที่ขึ้น02งวดที่ผ่านมานี่นะคะจำได้นะคะ ทั้งสองโตสามโตจำได้ แล้วเพิ่นก็สิเฉลยนะคะ ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่อันใดนะคะ ไปฟังนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
มื้อเช้าพ่อโทรมาขอโทษหลายๆเด้อค่ะหนูตัดคลิปอยู่หนูก็เลยบ่ได้รับสาย
โอ้ในวันตอนเจียประวัติคือว่า
ค่ะตัดคลิปอยู่ค่ะมื้อเช้านี้พ่อมีฝันโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
เออ
ปูมาอยู่แม่นบ่ค่ะ
บ่มีไผมาหรอกฝันไปหน้าคือเขาไปหาปลากวนจริง
ค่ะ <laughs> ได้บ่ค่ะ ได้ปลาบ่
เด็ดปลาซิวกับกุ้งหลาย
อืมฝันดี เห็นเลขอยู่ต้นไม้คือเก่าบ่ค่ะ
ใช่ใช่กันล่ะ
อืม
อันพอผันว่าอันบางเจนบางที่นะ
ค่ะ
ฝันว่าอันไปหาป้าขอน
ค่ะ
ป้าขอนดูหน้าที่นี่กันอันได้ไปป้าเจ้าก็กุ้งหลายละนะได้หลายละก็เลยเมื่อยก็เลยไปนั่งเศร้าเมื่อยในห้องไม้กดว่าฉันต้นไม้กับต้นเก่านะนั่นเสีย
ค่ะ ต้นที่เลขออก02มันบ่ค่ะ
เนี่ยต้นนั้นนะ
อื ม
ก็เลยยางไปเบิ้งยางไปเบิ้งว่าเลขในต้นไม้แต่ก่อนมัน02น่ะนะที่เขาเขียนไว้นะมันเหนือบัวก็เลยไปนั่งเจ้างมไปว่ากันนะนั่นเลขตัวที่เขาเขียนไว้มันปัดบ่มี
ค่ะ ค่ะ
พอกับนั่งซุ่มไงอยู่ที่นี่ ไปหันไปแนมใหม่ที่นี่หันหลังไปแนมใหม่ หาเลขนะแนมหาเลขเพราะฉะนั้นในขนาดในความผันก็ยังเป็นยังหาเลขเลย ก็เลย นำไปเห็น มันเขียนไว้คืออะไรนนเจ้า
อืม
ไปเขียนแบบเพิ่นเขียนไว้แบบนี้นะ เลขประจำงวดเลขประจำงวดเลขงวดประจำวันที่16 ตุลาคมเพิ่นเขียนจังซี่เด้
แม่คือละเอียดคักแต่บาดนี้
เพิ่นเขียนแบบนี้ เด็กน้อยมันได้บ่ <laughs> พอก็เลยอติเด็กน้อยมันได้น้อมาเขียน แล้วเขียนขาเขียนแน่นะมันเขียนเลขงวดประจำวันที่16 ตุลาคมพุ่นน่ะ
อืม
นี่เพิ่นก็เขียนเลขสองตู้ควันเนี่ย
ค่ะ เขียนคืองวดที่ผ่านมาเลยแม่นบ่ค่ะ
เขียนนะแต่เพิ่นเลขสองตู้เพิ่นก็มีสองคู่
ค่ะ
เลขตัวแรกเพิ่นเขียน14 14เนี่ย
ค่ะ14
กัดแต่นี่กัด16
16
เลขตัวสุดท้ายนั่นที่เพิ่นเขียนน่ะ527
527มันเป็นโตสีแดงคืองวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
เขียนงามงาม
อืม
เล่นคิดกันเลยแบบกันเลยแต่ว่ามันน่าจะเป็นเด็กตัวเดียวนั่นในความคิดก่อนแต่เราเขียนตัวเดียวนะ แต่ว่าเราเขียนมาจากที่แต่จะว่าจังไหน ก็ได้เขาจะอ่านโอ้เด็กน้อยจังไหนเนาะมาเขียนนี่เนาะเขียนต้นถืองามจังเนาะ เลขงวดประจำที่16 ตุลาคมเพื่อ
อืม
เพิ่นเขียนเลข14แต่ก็เลข16นะครับ อัน ยังเอา572 527
52 527มันโตสีแดงคืองวดที่ผ่านมาบ่ค่ะ
สีน้ำเงินแบบกันเลย
แบบเดียวกันเลย ส่วนโตพ่อมักโตใดค่ะ
พอ แต่จะว่าตัวใดล่ะพอกันพอแต่พอมักนี่สองตัวพอมักสักสองน่ะมักสักสองน่ะ
อืม
แต่ว่าพออ่านในคอมเมนต์ที่ FC มันถามนั่นตอนนั้นน่ะเพิ่นว่าบ้านเลขที่พ่อตัวใด
แม่นค่ะเพิ่นถามบ้านเลขที่ตัวใดค่ะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 72/3
เลขบ้าน
มันจะออกจังซี่บ่เออมันจะออก 72นี่บ่
72 หมู่ 3บ่ค่ะ
72/3
72/3
นะตำหน้า
หนูบัดเขียน 72 หมู่ 3
โอ้ 72/3
72/3
แม่น นะ พอจะพออ่านแล้ว พอก็เมื่อนะ เพราะว่าธรรมะที่จริงนะ แม่ก็ลุกไป แม่ก็ลุกไปทอดกุ้งนะ พ่อก็บ่ปาก พ่อก็บ่ทันได้บอกฮอดแม่ฟังเลย
ฝันว่าไปหาปลา ได้ทั้งปลา ได้ทั้งกุ้ง แม่นบ่ค่ะ
แต่ปลาซิวก็หลาย แต่ปลาได้กุ้งหลาย เอาแต่ว่าบ่ได้เอาแยกกันหรอก บ่ได้เอาอันบ่ได้เอาใส่กันหรอก กุ้งก็เอาใส่ถุงยางเอานะ แต่ปลาซิวนั่นเอาใส่ของนะ
ค่ะ แล้วเพิ่นก็เขียนเลขไว้ต้นไม้ต้นเก่า เขียนลักษณะเก่า มี 14 16 527
ครับ
แต่ว่าเลขบ้านพ่อน่ะเป็นเลขบ้าน 72 หมู่ 3 เอ้ย 72/3 แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
อ้าว ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ ก็ขอให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะ เพิ่นก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็สรุปในคลิปนี้มีเลขบ้านนะคะ เลขบ้านของเพิ่น แล้วก็ความฝันนะ ฝันลักษณะเก่านะคะ เรื่องวันที่ผ่านมานี่ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหาปลา ไปนา ก็ไปเห็นเลข 02 อยู่ต้นไม้นะคะ แล้วก็เห็นเลข 563 อยู่ต้นไม้นะคะ เลขออก 02 นะคะ งวดนี้ก็ไปลักษณะเก่า เห็นเลขอยู่ต้นไม้ต้นเก่านะคะ เป็นเลข 14 กับ 16 กับ 527 นะคะ แล้วเลข 72/3 เนี่ยเป็นเลขบ้านเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าคลิปแรกเพิ่นฝันว่ารถป้ายแดงมาเฮียนเพิ่น หลายท่านหลายคนก็อยากรู้เลขบ้านนะคะ เป็นเลขบ้าน 72/3 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ นนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของพ่อคนสุรินทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ